สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชม วิธีปรับดินหรือปรับนานะครับ อันนี้เป็นพื้นที่นานะครับ ตอนนี้กำลังปรับในรูปแบบของการปรับผ่ากลางหรือว่าปรับรางนะครับ วิธีดันแบบนี้ก็คือ เพื่อ ให้ได้ดินไปได้เยอะๆนะครับ แบบว่าดันไกล แล้วดันเป็นช่องหรือดันเป็นรางไปนะครับ เพื่อที่จะเอาดินไปไว้จุดที่เราต้องการนะครับ ถ้าดันไกลๆแบบนี้จะได้ดินเยอะกว่านะครับ ถ้าดันแบบเป็นดานหน้า หรือดันแบบ ไล่เลนนะครับ มันจะได้ดินไปน้อยนะครับ แบบนี้ถ้าเรารู้ว่าจุดตรงไหนต่ำ เราก็ดันกล่องไปเลยครับ ดันกล่องหรือดันผ่ากลาง มันก็จะได้ดินเยอะกว่านะครับ สำหรับฟอร์ดรุ่นนี้จะเป็นฟอร์ด 7600 นะครับ ใส่หัว TS หัว New Holland นะครับ เป็นหัวรุ่นใหม่ ฟอร์ดเพลาเดียวนะครับ ระยะไกลอยู่ประมาณ 100 เมตรนะครับ โดยประมาณ 100 เมตร ไม่เกิน 150 เมตรนะครับ แปลงนี้เป็นที่นานะครับ แต่รุ่นช่วง สิ้นปี 64 ที่ผ่านมานี่ได้หว่านผักกาดไว้นะครับ จะเห็นคลิปว่าที่ผมหว่านผักกาดไว้นะครับ ตอนนี้พอเก็บเกี่ยวผลผลิตของผักกาดเสร็จแล้วก็ปรับพื้นที่ ทำนาต่อนะครับ ในช่วงจะเข้าหน้าฝนนะครับ แต่ก่อนจะเข้าหน้าฝนนี้ผมว่าจะหว่านถั่วนะครับหว่านถั่วเขียวสักรอบนึงก่อน แต่ก็ต้องดูดินฟ้าอากาศอีกทีนะครับ ว่าจะทำอะไร ชาวไร่ชาวนาทำอะไรก็เสี่ยงครับช่วงนี้ ท่านใดที่เป็นชาวไร่ชาวนาก็คงจะเข้าใจนะครับว่า ช่วงนี้ทำอะไรก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมัน แพงไปหมดทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวนี้ ทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีครับคิดให้รอบคอบ วิธีปรับแบบนี้จะช่วยในเรื่องของการ ประหยัดนะครับประหยัดน้ำมัน แล้วก็งานเสร็จเร็วนะครับ แปลงนี้ผมปรับเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งมาอัดคลิปลงไปนะครับ ในแปลงนี้เฉพาะ ปรับช่องนี้นะครับ 2 วันนะครับ กว่าจะปรับเสร็จ เพื่อที่จะให้อันที่ดันเนี่ยเรียบเสมอกับอัน ทิศตะวันออกนะครับ อันนี้คือทิศตะวันตก ทิศตะวันตกจะสูงกว่าทางทิศตะวันออกนะครับ เลยต้องปรับทางทิศตะวันตกเนี่ยลงไปหา ทิศตะวันออก อันนี้ดันของตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปรับจ้างดันนะครับ เป็นงานของตัวเอง จะสังเกตได้ว่าดินมันจะม้วนหน้านะครับ ม้วนม้วนม้วนแล้วดินมันก็จะไม่ไปทางไหน มันก็จะอยู่ข้างหน้ารถ ถ้ารถเรามีแรงเยอะ หรือ รถเราเป็น2เพลาเนี่ยจะดันได้ไวแล้วก็ดันได้ดีกว่านี้ครับ แต่ผมมีแค่รถเพลาเดียวนะครับ ก็ทำเท่าที่ไหวนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่ร้อน ก็มีรถไถน้อย 36 แรง ช่วยอยู่บ้างครับ แต่ก็ ไม่ได้มากอย่างรถไถใหญ่นะครับ รถไถใหญ่จะดันดินได้มากกว่า ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอฝากความกรุณาช่วยกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ มีคลิปข่าวสารดีๆใหม่ๆก็จะมาอัพให้ พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาคลิป ผานดันของ รถไถ ที่ดันในลานมานะครับ ผานใหญ่ครับ เอามาดันดิน เดี๋ยวมาดูกันว่าดันไหวหรือไม่นะครับ ผมเคยลงไตเติ้ลไปบ้างแล้วครับ ลงเป็นคลิปสั้น เดี๋ยว รอชมคลิปเต็มในคลิปถัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีมาบอกวิธีการดันยังไง ดันไหวไหม กินน้ำมันมากไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นผานเดิมนะครับ ผานติดรถ แต่เราดัน ถ้าเราดันดินไปมากเนี่ย หน้าดินมันก็จะไปอันที่เราดันไปมากนะครับ ไปหมดเลย แล้ว มันก็จะมีข้อเสีย ตอนที่เราทำนานะครับ เราก็ต้องบำรุงดินให้เยอะๆกว่า อันอื่นหน่อยครับ อันที่เราดันดินไป เพราะว่า พวกหน้าดินที่เราดันไป มันก็จะไปอยู่ไอ้อันที่เราดันไปใส่ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ต้อง บำรุงดิน เพราะว่า พื้นดินใต้ล่าง แร่ธาตุจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ถูก พลิกไปพลิกมาอย่างก็อยู่ด้านบนนะครับ ก็ต้องบำรุงดิน มันก็จะเป็นดินแข็งดินดานหน่อยนะครับ ก็ต้องฟื้นฟูดินอีกหน่อยนะครับ ในแปลงที่เราปรับ คลิปของผมก็จะไม่มีอะไรมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะอัดแล้วก็เอามาลงใส่คลิปเสียงนิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นอัดสดนะครับ ก็ตั้งชื่อช่องเป็นช่องเจมส์อัดสดนะครับ ก็ไม่ได้ตัดต่อยุ่งยากอะไรมากนะครับ ก็เกษตรกรบ้านๆ เกษตรยุคใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็นเกษตรยุคใหม่ มีคลิปใหม่ๆที่แปลกตาหาดูได้ยากหรืออย่างเงี้ย ก็จะมาอัดคลิปไว้เอามาให้ชมกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปของผมเองนะครับ ไม่ค่อยได้ไปอัดของคนอื่นเลย ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์ 0661129355 นะครับ เจมส์ ผมเรียกผมน้องเจมส์ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมก็อายุยังไม่มากนะครับ เพิ่งอายุ 23 เองนะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ช่วยงานที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปเรียนต่อที่ไหนแล้วครับ ก็จบแค่ม.6 นะครับ ทำเกษตรกรช่วยพ่อแม่ที่บ้านนะครับ รักในอาชีพอิสระครับ รักในอาชีพเกษตรกร รักในอาชีพชาวไร่ชาวนานะครับ ชาวสวน อิสระกว่าที่จะไปแบบที่เพื่อนๆเขาอยู่กันส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการ เช่นทหาร ตำรวจอะไรพวกนี้ครับ มันก็แล้วแต่ใจครับ ถ้าเราใจรักแบบไหนเราก็ควรจะทำแบบนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ